วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นายวุฒิพงศ์ เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตที่ 1 ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง รอบที่ 2 เวลา 9:30 น.ได้เข้าพบนายทัศนัย สุธาพจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เพื่อหารือประเด็นการตรวจราชการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นโยบายด้านการขับเคลื่อนการเกษตรที่จังหวัดอ่างทองให้ความสำคัญ ในเรื่องของกระดุม 6 เม็ด พัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน พัฒนาดิน น้ำ คุณภาพการแปรรูป การตลาด และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เวลา 10 นาฬิกา ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตที่ 1 เป็นประธานการประชุมตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 รอบที่ 2 ณ ห้องประชุมโพธิ์ทอง ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังใหม่ โดยมีนางวินดา เหลี่ยมสมบัติ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง ทำหน้าที่เลขานุการการประชุม ผู้ตรวจราชการกรม ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเข้าร่วมประชุม เพื่อรับทราบข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรของจังหวัดอ่างทอง และการขับเคลื่อนด้านการเกษตรของจังหวัดอ่างทอง และตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญ 9 นโยบายหลัก และเน้นหนักเรื่องการเพิ่มมูลค่าและลดต้นทุนการผลิตของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมาเวลา 13:30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตที่ 1 พร้อมด้วยเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ดูงานณบริษัทสุภัสสรฟาร์มจำกัด ซึ่งเป็นอาคารรวบรวมผลผลิตการเกษตรมาตรฐาน GMP ในพื้นที่ตำบลราษฎรพัฒนา อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง โดยอาคารดังกล่าวมีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ รองรับการรวบรวมผลผลิตผักผลไม้ปริมาณ 1.5-2 ตันต่อวัน ปัจจุบันอาคาร GMP นี้เป็นจุดรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรและคัดบรรจุผักปลอดภัยมาตรฐาน GAP กว่า 17 ชนิด อาทิเช่น ผักบุ้งจีน กระเจี๊ยบเขียว โหระพา กระเพรา เพื่อส่งต่อไปยังผู้บริโภคทั่วประเทศ ผ่านช่องทางการจำหน่ายของท็อปส์จำนวนกว่า 520 สาขาทั่วประเทศไทย